สำหรับบทสุดท้ายก็คือบทที่ สิบหก นี้จะเป็นเรื่องของ Mon Culture เราทราบดีว่าเกาะเกร็ดเนี่ย จุดเด่นของเกาะเกร็ดอย่างหนึ่งก็คือความเป็นพหุวัฒนธรรมก็คือมีวัฒนธรรมไทย ไทยพุทธ นะครับ ไทยมอญไทยมุสลิมเป็นต้น คำว่าวัฒนธรรมมอญคำว่าวัฒนธรรมก็คือคำว่า culture culture ส่วนคำว่ามอญ M O N ก็ใช้ทับศัพท์มอญนะครับ นักท่องเที่ยวอาจจะถามว่า เอ๊ะที่เห็นเขียนป้ายเนี่ยภาษาอะไร What language is that? What language is that? อันนั้นมันภาษาอะไร นะเราอาจจะบอกว่า oh, that is the Mon language นั่นเป็นภาษามอญ That is the Mon language ครับ เราอาจจะพูดว่าอาหารมอญ Mon food Mon food นะ ถ้าเป็นภาษามอญก็คือคำว่า Mon language Mon language วัฒนธรรมมอญก็ใช้คำว่า Mon culture Mon culture ครับก็ บทที่ สิบหก ก็เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมมอญนะครับ